วันนี้นะฮะผมจะ มาทำโต๊ะปลูกผักนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าอิฐบล็อก มีแค่ไม้นะครับที่ซื้อ 140 กับไม้ไผ่ 2 ลำนะครับ เป็น 160 บาท พวกลวดพวกอะไรผมก็มีอีกอารมณ์หนึ่งก็คือเป็นโต๊ะปลูกผักนั่นแหละ แต่บางคนมีวัสดุมีเงินอาจจะใช้เป็นเหล็กก็ได้นะครับ อย่ามาขิงกันนะ <laughs> ก็ผมใช้อันที่มี วันนี้ผมมาทำโต๊ะปลูกผักนะครับ ก็คือ ไม้นะครับ ผมตัดเป็นเสาเนี่ย6ต้นนะครับ ความยาวอยู่ที่1เมตร10เซนติเมตรนะครับ แล้วก็จาก พื้นดินนะครับ มาถึงตรง ก้นกระถางนะครับ หรือว่าตรงชั้นสุดท้ายของดินเนี่ยนะครับ ก็คืออยู่ที่ 75เซนติเมตรนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ใส่ดินขึ้นมาเนี่ยตอนนี้ผมกำลัง
1 ส่วน
3นะคะไม่เกินครึ่งนะ แล้วก็ใช้ มีดนะครับกับค้อนนะถ้าใครมีสกัดก็ใช้สกัดไปเนาะก็เป็นการบากไม้ให้มันอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ เริ่มต้นเราก็ทำในส่วนของขาตั้งโต๊ะก่อนเลยนะครับผมก็ทำการบากไม้ตามที่ผมแนะนำไปเมื่อสักครู่นะฮะกำหนดความยาวของผมอยู่ที่3เมตร60เซนติเมตรนะครับ อันนี้คือขนาดที่ผมต้องการใหญ่พอสมควร ความกว้างนะครับผมเอาตามกระเบื้อง2แผ่นอยู่ประมาณ120เซนติเมตรนะครับ หน้ากว้างก็ตัดไม้ตามที่เราต้องการ ทีนี้ก็มาประกอบของส่วนของฐานรากก่อน ก็จะมีขาอยู่6เสานะครับ ทีนี้เราก็ประกอบของขาก่อน เพราะว่ามันจะโคลงเคงนะครับในช่วงแรกๆ ก็ทำทั้ง2ด้าน ด้านละ3ขาเนาะ ก็คือยาว3เมตร60นะครับ วัดแล้วก็ตอกนะมันจะได้ขนาดที่ใกล้เคียงกันที่สุดนะครับ ถ้าเรากะเอาเนี่ยมันจะเบี้ยวเนาะทีนี้เราก็ตั้งขึ้นมา1ข้างก่อนแล้วเราก็เชื่อมกันให้มันเป็นเหมือนโต๊ะสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ตัวที่อยู่เนี่ยสังเกตมันจะมีไม้ค้ำยันเนาะตัวนี้ฮะตัวอยู่ก็คือจะเป็นตัวทะแยง ทีนี้เราก็ใช้ไม้ไผ่นะครับ เป็นตัวข้างบนเพื่อจะตรึงกับพวกผ้าหรือสแลนหรือมุ้งต่างๆ ที่เราจะรองรับดินอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะเห็นตามภาพเอง ผมใช้วัสดุนะครับที่มีอยู่แล้วนะครับ โอ้มาขึ้นดูนะครับ แข็งแรงใช้ได้เลยครับ ตอนนี้มีกิจกรรมนะครับทำงานตอนกลางคืน ตรงนี้ก็จะเป็นเศษกระเบื้องที่เรียกว่าเก่าไม่พอแตกด้วย ผมต่อเหมือนจิ๊กซอว์เลยนะครับ ก็คือเอาเศษกระเบื้องมาวาง นะครับเรียงๆกันนะครับ ตรงไหนที่ ต้องรับแรงก็ขยับแบบนี้นะฮะ เนี่ยต่อจิ๊กซอว์ครับ ทีนี้ ตัวนี้ก็ใช้ตามมีตามเกิด ตัวนี้ไปรื้อได้นะครับเนี่ยเศษหญ้ายังเต็มเลย ตอนนี้โต๊ะปลูกผักของเรานะครับ ก็เรียกว่า เสร็จแล้วเหลือแค่การปรุงดินเนาะทีนี้ผมทำตอนกลางคืนนะครับ เมื่อวานนี้ ก็การทำโต๊ะปลูกผักตรงนี้ทำยังไงบ้าง ผมก็นำเศษไม้ที่ผมมีนะครับ มาเรียกว่าตอกมาตีนะครับ ด้วยตะปู นะครับ ขึ้นมาแล้วมันก็มีความแข็งแรงในระดับที่เรียกว่าสามารถเป็นโต๊ะปลูกผักได้ ส่วนนะครับ ด้านล่างเนี่ยผมจะใช้เป็นกระเบื้องอีกหนึ่งชั้นนะครับ ในการรองพื้นปูพื้น แต่เป็นกระเบื้องที่เรียกว่าแตกบ้าง เสียหายบ้างนะครับ ก็เป็นเศษขยะนั่นแหละนะครับ มาดัดแปลงก็คือมาต่อเหมือนจิ๊กซอว์ให้เต็มพื้นนะครับ ซึ่งด้านล่างก็จะมีแปเนี่ย นะครับ คานเนี่ยรับตัวกระเบื้องไว้อยู่แล้ว แล้วหลังจากนั้นนะครับผมจะไป นำวัสดุที่ผมมีอยู่แล้วเนี่ยก็คือผมปูหญ้าไว้เลยผมก็ไปดึงออกมานะครับ ตอนกลางคืนแล้วก็เอามาปู ขึ้นมาเพื่อจะรองรับดินนะครับ ก็จะปูทางด้านข้างนะครับ แบบนี้แล้วก็ด้านล่างด้านข้างเนี่ยปูหมดเลย แล้วก็จะใช้ลวดนะครับ แบบง่ายๆ ในการ ยึดติดนะครับ ซึ่งลวดเนี่ยมันก็มีราคาประหยัดมากกว่า cable tie นะครับ รวมไปถึง เวลาที่เราจะใช้งานกับพวกนี้มันจะใช้ได้ง่าย โชคดียังเป็นสีเดียวนะครับ ที่แรกผมนึกว่าจะแบบเป็นหลากสีซะแล้วนะเนี่ยก็ใช้แค่ ลวดนะครับ แล้วก็ครีมเนาะหมุนอย่างเงี้ย ให้แน่นระดับหนึ่งปุ๊บแล้วก็ ตัด เสร็จนะครับ ใช้มือข่มเพื่อ กันแหลมทิ่มคมนะฮะก็ทำไปเรื่อยๆ ก็จะมีประมาณนี้แล้วก็อีกหนึ่งเทคนิคที่ผมสังเกตว่าควรทำนะฮะก็คือตรงนี้นะครับ ก็เป็นอิฐบล็อกที่ผมจะเก็บมุมขอบเนี่ย เพื่ออะไรนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เอามาอะไรมาลองเนี่ย เดี๋ยวดินเดี๋ยวผ้ามันขึงตึงไป ในโซนตรงนี้นะครับ มันจะไม่ได้ในรูปแบบที่เรียกว่ากลับเกรดดินได้มันอาจจะอยู่อย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยก็เอาอะไรมาลองดันดันหน่อยในการที่เราจะล็อกนะครับ เท่านั้นเอง นี่แล้วผมเสร็จแล้วผมก็จะมา เรียกว่ามาปรุงดินต่อนะครับ ส่วนเนี่ยพลาสติกตรงเนี้ยผ้าปูตรงเนี้ยนะครับ มันเก่าแล้ว2 ปีแล้วนะ มันก็จะมีการผุบ้างเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ ถ้าใครออกใหม่ป้ายแดงทุกอย่าง มันก็อายุการใช้งานก็นานขึ้น แต่ผมมีแบบนี้ผมก็ทำแบบนี้ และทีเนี้ยผมจะนำดินนะครับ มาลงก่อนชั้นแรกแบบนี้นะครับ กระจายให้ทั่วก่อน ดินของผมก็จะเป็นดินนา ผมโชคดีหน่อยนะครับ ทุกวันนี้มีดินใกล้ๆเลยนะครับ มือกล้องแพ้ไปเลย นะครับนั่นแหละดินของผมนะครับ ก็จะโชคดีมากกว่าหลาย ๆ คนในเรื่องนี้ นะครับ แต่ถ้าใครไม่มีเนี่ยก็สามารถใช้เป็นวัสดุต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็น มะพร้าวสับขุยมะพร้าวนะครับ ผมไม่ใช่ดินอย่างเดียวนะ ผมต้องมีการปรุงดินขึ้นมานะครับ ไม่งั้นมันจะ ไม่ได้องค์ประกอบของการปรุงดินที่ดีนะครับปลูกพืชมันก็จะไม่สวยอันนี้ผมกะให้สวยเลย เดี๋ยวผมพาเดินไปดู วัตถุดิบตัวที่ผมต้องใส่อีกเพื่อให้มันเบา ตรงนี้ก็จะเป็นขี้วัวนะครับที่ผมซื้อมาในหมู่บ้าน ของผมเป็นขี้ควายที่ผมสัตว์เลี้ยงของผมตอนนี้มันยังใหม่อยู่ผมไปซื้อของเก่าๆมา กระสอบละ25 บาทนะครับแต่ต้องเอากระสอบไปคืนเขา ผมก็จะเลือกไปถุงเบาๆนะครับอยู่2กระสอบ ครั้งแรกใส่เยอะๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวพอโครงสร้างมันดินต่อไปก็ใส่แค่นิดหน่อยเนาะ ไปกันครับ ชั้นแรกที่ผมทำก็คือผมจะใช้ดินในพื้นที่เนี่ย ล่างสุดก่อนนะครับเพื่อไม่ให้มูลสัตว์นะครับโดนกับผ้าตรงนี้โดยตรงก่อนเพื่ออะไรไม่งั้นมันจะผุง่ายนะฮะก็เลยมีการรองด้วยดินแล้วก็ เอาขี้วัวแห้งนะครับมาเพราะผมไม่มีปุ๋ยหมักถ้าใครมีปุ๋ยหมักผมบอกเลยว่าดีมากๆเป็นชั้นที่2นะฮะ เดี๋ยวจะมีชั้นที่3แล้วก็ชั้นที่4ทั้งหมด4ชั้นสีมันจะชัดมากขึ้นถ้าเอาไปให้ผลไม้นะครับพวกนี้มันจะช่วยในเรื่องของทำให้รสชาติผลไม้ดีขึ้น แต่จำเป็นมากที่ต้องใส่ใน โต๊ะปลูกผักเพราะว่า โต๊ะปลูกผักเนี่ยมันยกขึ้นมานะครับ ถ้าหนักมากเนี่ยเวลาโดนน้ำโดนอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะหนักขึ้นไปอีกเนาะกลายเป็นว่าเราต้องใส่พวกวัสดุที่เบา ถ้ามีขุยมะพร้าวใส่ไปเลยแต่ที่อีสานเนี่ยมันราคาสูงมากกว่าแกลบเผานะครับผมก็นำมาตรงนี้ไม่มีไนโตรเจนนะครับ ไม่มีตัวที่ช่วยในเรื่องของทำให้ใบเขียวแต่มันมีอยู่กับมูลสัตว์ไปแล้ว ดินมันก็มีแร่ธาตุต่างๆ แต่ตัวเนี้ยมันจะมีพวก ฟอสฟอรัสโพแทสเซียมอยู่บ้างนะครับรวมไปถึงธาตุ อื่นๆที่เราต้องการให้ทนความร้อนนะครับ โต๊ะผักผมก็สูงเอาเรื่องอยู่นะ นี่แหละนะครับ เป็นต้นแบบเดี๋ยว ถ้าอยากปรับรถมันปรับรถง่ายไงตัดขาตัดแข้งขุดลงไปก็ได้แต่ว่าถ้าอยากให้สูงมันจะลำบากเอาครับ หรือใครต่ำๆทำต่ำๆเนาะใช้อิฐบล็อกรองก็ได้นะ มันแล้วแต่อันเนี้ย โอเคคือแล้วตอนนี้ก็มืดแล้วเนาะ
แต่ผมชอบแบบนี้แหละ
ทีนี้ผมจะมาบอกต่อว่าผมทำยังไงจนจบนะครับ แล้วปลูกพืชมันจะงามแน่นอน อันนี้เราลอง3ชั้นไปแล้วดิน ปุ๋ยคอกแห้งนะครับเป็นมูลวัวแห้ง แล้วก็3เป็น แกลบเผาเนาะทีนี้ผมจะทำแบบนี้ครับ ชั้นที่ 4ผมจะนำวัสดุนะครับ1 ต่อ 1ก็คือเหมือนกันนี่แหละแต่ผมต้องคลุกเคล้า ผสมกันแล้วผมก็จะทยอยตักขึ้นมา ตักขึ้นมาใส่ ก็เป็นดินปลูกที่เรียกว่าต้องผสมเพราะว่าชั้นที่ 4เนี่ยจะเป็นชั้นที่เวลาที่เอาต้นกล้านะครับมาเพาะลงเนี่ย ต้องเป็นโครงสร้างดินดีเลยก็คือผสมกันเลย นะฮะพอเสร็จแล้วปุ๊บผมมีฟางจากนาข้าวผมมาคุมเสร็จ เราต้องใช้จุลินทรีย์นะครับเพื่อปรับโครงสร้างของดินให้ดินเซ็ตตัว ปุ๋ยหมักนะฮะหรือว่าปุ๋ยคอกที่มันยังมีความเป็นแก๊สบ้างเนี่ยไอ้จุลินทรีย์เนี่ยมันจะช่วยปรับ ทำก่อนปลูกประมาณ7วันจะดีมาก สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเกิดประโยชน์เดี๋ยวท้ายคลิปผมพาไปดูต้นสลัดนะครับมันจะพอดีกันเป๊ะเลยไปดูนะครับ นี่นะครับที่ผมหยอดเมล็ดไว้โดยตรงเนาะ ตรงนี้เป็นกรีนโอ๊กเนาะเป็นแบบนี้ บางต้นไม่งอกบ้างบางต้นโดนนกจิกบ้างเนาะส่วนใหญ่ก็จะงอกดีอยู่แล้วแหละนะครับแต่ทีเนี้ยต้นเท่านี้ และอีกประมาณ 5-7 วันนะครับ ผมเตรียมดินไปปลูกมันก็จะพอดีกันก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ปลูกพืชปลูกผักไว้ทานเองโดยไม่ใช้ปุ๋ยเคมีไม่ใช้ยาฆ่าแมลงปลูกแบบน้ำหมักชีวภาพสารชีวภาพนะครับหรือผมเรียกว่าสายธรรมชาตินะฮะเวลากินเนี่ยคุณก็จะมีใกล้บ้านใกล้ตัวนะฮะรวมไปถึงความภาคภูมิใจความเพลิดเพลินกับการปลูกพืชนะครับถ้าคุณปลูกพืชดูแลเขาอย่างดีแล้วคุณทำได้คุณจะรู้สึกว่า คุณ เลี้ยงเขาจนเราได้กินเขานะครับมันเป็นความสุขที่ทุกคนต้องทำเองลงมือทำเอง เท่านั้นเองมีเท่านี้ครับสวัสดีครับ
Okay.